ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พ่อแต้มลาวพัฒนาพ่อแต้มก็มาแล้วเด้อค่ะ มาแล้วมาแล้วลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 7เนาะค่ะวันจันทร์ที่ 7พฤศจิกายน 65เนาะค่ะพี่น้องก็มาแล้วเนาะค่ะ วันที่ 4น่ะเนาะค่ะของพ่อแต้มเนาะค่ะกะเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเขาเลขวิ่ง วิ่งลูด 5 กับ 6เนาะค่ะพี่น้องกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะจับคู่ก็หลุดไปเนาะค่ะของพ่อเนาะค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เอาใหม่เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 7วันจันทร์ที่ 7เนาะค่ะพี่น้องก็จะข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยวสาวลาวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเที่ยวลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้สาวลาวมีแต่คนงามๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแต้มให้มามื้อนี้ก็ยิ่งแต่งามคักเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มให้มาแล้วค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะของพ่อแต้มก็ได้เขาเลขวิ่งไปเนาะค่ะลาวพัฒนาวันที่ 4 พฤศจิกายนเนาะค่ะที่ผ่านมานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เขาเลขวิ่งเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันจันทร์ที่ 7นี่ อาจจะเขาเลขจับคู่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าพ่อแต้มเนาะค่ะให้แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 7นี่ ตัวใดจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องก็คอยมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆเนาะค่ะเขียนแล้วเนาะค่ะแอดก็จะสรุปให้พี่น้อง ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อแต้มให้ตัวใดเน้นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยเนาะค่ะพี่น้องมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะมักกะจัดมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องก่อน ตัวนั้นก็พิจารณาเบิ้งเอาเนาะค่ะ มักตัวใดเนาะค่ะพี่น้องมักชอบตัวใดสำนักใดเนาะค่ะก็วิเคราะห์เบิ้งดีๆเนาะค่ะก็ยังมีเวลาอีก นั่นเนาะค่ะพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องคงจะโชคหมานกันแล้วเนาะค่ะวันศุกร์ที่ 4ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้ม ให้มาด่วนๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปนั่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สาวลาวพ่อแต้มมื้อนี้ก็มีแต่สวยๆ งามๆ เด้อค่ะ อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแต้มก็ให้เลขหลักมาเนาะค่ะ เลขหลักบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง เลขหลักบนล่าง มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง เลขหลักบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะ มัก มีตัวมักอยู่ในใจแล้วเนาะค่ะ ก็มาจับวินได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบนล่างเลยนะคะ ของพ่อแต้มให้มานี่เป็นบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบนล่างเลยค่ะ มีวิ่งรูดเนาะค่ะ สายวิ่งสายจวดก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ของพ่อแต้มนี่บ่เข้าจับคู่กับเขาเลขวิ่งตลอดละค่ะพี่น้อง บ่เข้าจับคู่กับเขาเลขวิ่งค่ะ อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้อง สายวิ่งเนาะค่ะ ให้มาแบบเน้นๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา จับคู่ให้เน้นๆ พร้อม พี่น้องก็สิได้ไปข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะ ไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 7 นี่สวยงามมากเนาะค่ะ พ่อแต้มให้มานี่สวยงามเด้อพี่น้อง สวยงามคักคัก คักอีหลีอีหลอลาวเนาะค่ะพี่น้อง งามคักอีหลีอีหลอเลยค่ะ เดี๋ยวแอดเขียนเสร็จแอดก็จะสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ว่าพ่อแต้มเน้นตัวใดให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ลาวพ่อแต้มมาแล้ว สาวลาวคักๆ อีหลีอีหลอนะคะ ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้อง FC ทุกท่าน สำหรับสาวลาวเนาะค่ะ 7 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ พ่อแต้ม อันนี้เลขหลักเนาะค่ะพี่น้อง เลขหลักบนล่างเลยเนาะค่ะ มี 7 มี 8 มี 9 เนาะค่ะ มี 3 มี 4 มี 5 เนาะค่ะ หรือว่าพี่น้องเนาะค่ะ มีตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะ ก็มาจับวินจับคู่ก็ได้นะคะ กับเลขหลักที่พ่อแต้มให้มานี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนล่างวิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้อง 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้อง สายวิ่งอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง มางามคักเนาะค่ะ 7 กับ 8 เนาะค่ะ หรือจะมาคู่กันก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่แน่เนาะค่ะ สำหรับมันก็มาได้ตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่นะคะ พ่อแต้มได้จับคู่ให้เนาะค่ะ 93 83 73 94 84 74 เนาะค่ะ 95 85 75 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของพ่อแต้ม วันที่ 7 เนาะค่ะพี่น้อง 7 พฤศจิกายนเนาะค่ะ งามคักอีหลีอีหลอเลยค่ะ สาวลาวพ่อแต้มเนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 7 เนาะค่ะ เป็นวันจันทร์วันสวยงามพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนเนาะค่ะ 65 เนาะค่ะ ก็มาแล้ว ลาวพัฒนาพ่อแต้ม งามคักอีหลีอีหลอเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตรงกับวันจันทร์เนาะค่ะ เป็นวันที่สวยงามพร้อมเนาะค่ะ วันจันทร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาลุ้นกันเนาะค่ะว่าพ่อแต้มเนาะค่ะ เน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะ ว่าพ่อแต้มจะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาลุ้นกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ มาค่ะ ค่ะ พี่น้องมักชอบก็แคปหน้าจอไว้ เอาไปพิจารณาเบิ่งเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ พ่อแต้มให้ เน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง หรือพี่น้องบ่ชอบตัวที่พ่อแต้มจับคู่ให้ พี่น้องก็สามารถวินนี่เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง จับวินเอาในนี้ก็ได้ หรือมีตัวมักในใจเนาะค่ะ ก็จับวินอยู่ในนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่ไปไสดอกนะคะพี่น้อง มันก็อยู่ในนี่ล่ะค่ะพี่น้อง งามคักอีหลีค่ะ งามคักอีหลีอีหลอเลยค่ะพี่น้อง สำหรับสาวลาววันจันทร์ที่ 7 นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เนาะค่ะ พ่อแต้มก็ได้เน้นให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เน้นให้ตัวจับคู่ให้เนาะค่ะ ตัวเน้นเนาะค่ะ แอดก็จะอ่านให้พี่น้องได้รับชมรับฟังพร้อมๆ กันเนาะค่ะ 83 73 84 74 เนาะค่ะ 85 75 นี่ค่ะ คือตัวเน้นเนาะค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มวันที่ 7 เนาะค่ะ ก็ได้ให้มาฝากต้อนพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเอา วิเคราะห์เอาเนาะค่ะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ พ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทาง แอดก็เอามานำเสนอเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพ่อแต้มหลายๆ เนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนามาฝากต้อนพี่น้อง FC ในวันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ่อแต้มเนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะ ที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ ดีๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ